สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะน้ำปั่นก็จะพาเพื่อนๆไปที่ แห่งหนึ่งนะคะ ไปวัดภูตะเภาทองนะคะ วัดภูตะเภาทอง ที่ เป็นวัด ที่สวยงามอันดับต้นๆของ จังหวัดอุดรธานีเลยก็ว่าได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คือวัดนี้จะโดดเด่นมากนะคะ แล้วก็ เป็นที่กล่าวขานกันมากๆในเรื่องขององค์ปู่พญานาค แล้วก็โชคลาภนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้มีโอกาส ได้มากราบไหว้นะคะ แล้วก็จะทำสังฆทานด้วยนะคะ เผอิญว่าวันนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดอยู่ด้วยนะคะ เพราะปกตินะคะ เราจะไม่ค่อยได้เจอท่านเจ้าอาวาส วันนี้ผู้คนก็เยอะมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงหลังจากนี้ไปนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ผู้คนนะคะก็ทำการ ถวายนะคะ สังฆทานนะคะ แล้วก็ ไถ่ถามนะคะ เรื่องราวกับพระอาจารย์อยู่นะคะ ก็ หา
เที่ยง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแล้วนะคะ ก็โชคดีมากๆนะคะ เพื่อนๆคะ ได้เจอท่านเจ้าอาวาสนะคะ เพราะว่า มีคนบอกว่า ถ้า ไม่ จริงๆแล้วคือท่านเจ้าอาวาสจะไม่ค่อยอยู่ แล้วก็มาให้เราได้เห็นได้เจอนะคะ วันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ก็เลยได้ทำบุญทำสังฆทานไปด้วย แล้วก็ได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ ที่วัดแห่งนี้นะคะ
ขบวนมด
เพราะว่าวัดแห่งนี้มีเรื่องราวนะคะ ที่มีความเป็นมาน่าสนใจมากๆ แล้วก็ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาที่วัดแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดารา นักร้องนะคะ ผู้กำกับหรือว่าหลายๆคนที่อยู่ในวงการบันเทิง ในวงการหนังนะคะ เพราะว่าท่านผู้ดูแลที่อยู่ที่วัดนี้เล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำบุญกรวดน้ำนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยนะคะ ท่านเจ้าอาวาสแห่งนี้นะคะ ชื่อว่าพระครูเขม การจโนภาสนะคะ กลัวอ่านผิดก็เลยอ่านช้านิดนึงนะคะ ชื่อว่าพระครูเขมการจโนภาสนะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้นะคะ คือเป็นเจ้าอาวาสวัดภูตะเภาทองนะคะ ก็ นานๆนะคะ จะได้เห็นผู้คนบอกว่า มาน้อยครั้งมากที่จะได้เจอท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็น้ำปั่นถือว่าโชคดีมากๆนะคะที่วันนี้ได้มีโอกาสนะคะเพราะว่า
ไม่เหนียวสระน้ำโบราณแต่ว่าพูดถึงถ้าสิเฮ็ดพญานาคพ่นน้ำเพิ่นก็ต้องใช้ท่อเนาะเพื่อให้มันพ่นได้นะ
ก่อนที่น้ำปั่นจะได้เดินทางกลับเยอรมันนะคะก็ได้มีโอกาสไปที่
แต่ก็ใส่น้ำในนี้อยู่ดีในสระ
ใช่ ไม่หมายถึงว่า
วัดภูตะเภาทองนะคะ ท่านเจ้าอาวาสได้เล่าให้ฟังว่า วัดแห่งนี้ตามปกตินะคะ
ชุ่มชื่น
จะสร้างมา นานหลายปีมากแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยนะคะ
เพื่อนเอาให้
ไม่ได้เปิดเผยให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
คุณตาเอาให้
ไม่ได้เปิดวัดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเลยนะคะ ก็คือเข้ามาทำวัดตามปกตินะคะ แต่ว่า 4-5 ปีหลังนะคะ เพิ่งเปิดนะคะ ให้กับ นักท่องเที่ยวได้เข้ามาแล้วก็นะคะ นักท่องเที่ยวหรือว่า
ออกไปแล้วค่อยมาดู
ชาวบ้านของเราหลายๆท่านนะคะ ก็เลยนะคะ ได้ทยอยเข้ามาแล้วก็ได้กล่าวขานกัน
หาเบิ่ง
นะคะ แล้วก็เป็นที่เลื่องชื่อนะคะ ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาในวัดนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือ ความสวยงามของวัดภูตะเภาทองนี้นะคะ สวยงามไม่แพ้กับ วัดอื่นๆนะคะ ที่มีพญานาคนะคะ ที่มี พญานาค ปกปักรักษานะคะ คือจะมี
ขึ้นไหมขึ้นไหม
วังบาดาลนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะ ก็คือสร้างวังบาดาลตรงนั้นนะคะ ได้ออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ วัดแห่งนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องเล่านะคะ จากที่ว่า
ไม่หมดแก้วเลย
คือเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ ก็คืออันนี้นายสถิตนะคะ นายสถิตนะคะ ก็คือจะเข้ามาบวชนะคะ ที่วัดนี้นะคะ แต่ว่านายสถิตนี้นะคะ ท่องบทสวดไม่ได้นะคะ ก็เลย หนีเข้าไปในป่านะคะ แล้วก็ในที่สุดก็ นะคะ เสียชีวิตลงนะคะ หาศพไม่เจอนะคะ ก็คือพี่น้องนะคะ ก็เลย ต้องทำการเปิดป่านะคะ ถึงจะเจอศพนะคะ หายังไงก็หาไม่เจอว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เลยทำการเปิดป่า เปิดเมืองลับแลนะคะ ก็เลยได้เจอศพนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องเล่านะคะ เพื่อนๆคะ น้ำปั่นก็ขอมาเล่าต่อนะคะ ขอมาเล่าต่อ อันนี้คือเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็ ใน ใน ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ใครที่จะมา วัดภูตะเภาทองนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะที่มาแล้วหาทางไม่เจอหรือว่าการนำทางนะคะไปอีกทางหนึ่งนะคะ ไปทางที่ลำบากมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางบางที่นะคะเขาไม่ใช้กันนะคะ ก็ ยูทูบเบอร์ท่านนี้นะคะก็ มาเยี่ยมญาตินะคะที่อุดรนะคะ แล้วก็ใช้ Google นะคะ ให้เดินทางเข้ามาที่วัดภูตะเภาทองแห่งนี้นะคะ แล้วก็ Google ก็พาไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็ไปเจอวัว 4-5 ตัวนอนขวางทางอยู่นะคะ ก็ ทำให้ เดินทาง มาไม่ถึงสักทีนะคะ ทั้งที่วัดก็อยู่ไม่ไกลประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ก็เลยทำให้นะคะ ทำให้ ผู้หญิงคนนี้กับเพื่อนนะคะ ทำยังไงก็ไปไม่ถึง รถก็ตกหลุมตกบ่อตกโคลนนะคะ นี่คือเรื่องราวนะคะ ก็ประมาณว่า มีที่บังตา ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือมีแนวบังตานั่นแหละค่ะนะคะ ก็คือมีอะไรมาบังตาไม่ให้เข้าไปในวัดได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของ ยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้ประสบพบเจอ แล้วก็ในครั้งนี้นะคะที่ น้ำปั่นนะคะ แล้วก็หลานๆนะคะพากันเดินทางไป
ในครั้งนี้นะคะน้ำปั่นก็ได้เจอนะคะ
เราก็ไปยังทาง
ได้ยินกับเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะคะ
ตรงนะคะไปได้ปลอดภัยมากแล้วก็ไปทางตรงนะคะ
จะมีผู้ชาย 3 คนนะคะ ขับรถเข้ามาในวัดนี้หลังจากที่น้ำปั่นมาได้พักหนึ่งนะคะ เขาบอกว่านะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจเข้ามาในวัดนี้เลย เขาถามกับนี่เลยนะคะ ที่เราเห็นนี่แหละผู้ชายนะคะ ที่ ดูแลรักษาวัดนี้ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเข้ามาในวัดนี้นะคะ แต่ว่ามีอะไรไปดลใจให้เขานะคะ ขับรถเข้ามาที่วัดนี้นะคะ ผู้ชายที่กำลังไหว้อยู่นี่แหละนะคะ เขาจะมาด้วยกัน3คนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เขาพูดให้ฟังเองว่ามีอะไรมาดึงดูดใจให้เขาขับรถเข้ามาในวัดนี้นะคะ เขาไม่ได้ตั้งใจเข้ามานะคะ ก็ นี่แหละนะคะ คือความ เป็นความเชื่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ เป็นความเชื่อนะคะ แล้วก็ส่วนบุคคลด้วยนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนับถือล้วนๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็น้ำปั่นก็เชื่อศรัทธาแล้วก็ จะไป นะคะ อยากไปนะคะ ทุกที่นะคะ ที่มีองค์ปู่พญานาคนะคะ ดูแลปกปักรักษาอยู่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไป หลายๆที่นะคะ นี่ก็คือบริเวณนะคะ บริเวณวัดนะคะ ที่เรา ได้ไหว้สักการะนะคะ องค์ปู่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ เราก็จะเข้าไป ชมนะคะ จะมาชมด้านข้างนะคะ จะมาชม ที่ตรงนี้นะคะที่มีความสวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะเขาเชื่อกันว่า เป็นวังบาดาลนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นวังบาดาลนะคะ แล้วก็สร้างได้สวยงามมากๆนะคะ เห็นใน หลายๆที่นะคะที่ ชาวยูทูบเบอร์เขาทำคลิปลงกันนะคะ ก็ มีความสวยสดงดงาม วันนี้เราน้ำปั่นก็ได้มาเห็นด้วยตานะคะ แล้วก็
ก็มือเจ็บท้อง
อยู่ในจังหวัดอุดรธานีไม่ไกลจากบ้านของน้ำปั่นเลยนะคะ ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จากที่บ้านมานะคะ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นเขามานะคะ เกือบ2ชั่วโมงนะคะไม่ใช่ชั่วโมงครึ่ง
เหมียวสระน้ำโบราณ
เกือบ 2ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะ
พญานาคคนน้ำเพิ่นก็พอเนาะเพื่อให้มันพ้นได้
แต่ก็ใส่น้ำในนี้อยู่ดีในสระ
แม่นแต่เดิมที่สามันเลิกมากบ่แห้งจักเที่ย
เหมียวเขาบอกว่า
มึงเห็นหวกบ่
<laughs> เหมียวเขาบอกว่า
ว่า
ผู้อธิษฐานให้สมหวังในความรักจะสมปรารถนา
ไม่ไปบ้างเลย
<laughs>
ขออนุญาตด้วยนะอยากสมหวังในความรัก ผู้บ่าวฝรั่ง
พ่อฝรั่งเหรอค่ะ
มาในวัดอันใดบ่เป็นตาแท้ก็อย่าเว้าเด้อลูกเด้อ
เอาสมหวังในรัก
ใช่ไม่หมายถึงว่า อืมชุ่มชื่น เอาโฟโล ป้าจะพาไปเที่ยว รถบัส
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเดินไปยังจุด ที่มีต้นตะเคียนทองนะคะ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้คนหลั่งไหลเข้ามานะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ ได้โชคได้ลาภกับต้นตะเคียนทองนะคะ ต้นนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงต้นตะเคียนทองนะคะ ก็จะแวะไหว้นะคะ เราจะไหว้ให้ครบทุกจุดนะคะ เพื่อนๆ เราจะไหว้ให้ครบทุกจุดนะคะ ต้นตะเคียนทองที่ว่านี้นะคะ ชื่อว่าต้น ทองทิพย์นะคะ ทองทิพย์นะคะ ก็ จะเป็น ต้นตะเคียนทองที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ จะมีเรื่องราวด้วยเหมือนกันนะคะ เชื่อว่านะคะ หลายๆ ท่านที่เคยได้ไปนะคะ ก็จะรู้ว่า
มีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ อยากจะไปอีกนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ใครที่ ไป แต่ว่าตัวน้ำปั่นเองนะคะ ไปก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ไปวัดนี้ ก็ไม่ ได้ ตั้งใจ ไปขอที่ต้นตะเคียนทองนะคะ แต่ว่าขอที่อื่นนะคะ ก็ขอที่อื่นนะคะ คือต้นตะเคียนทองต้นนี้นะคะ เป็น ต้นตะเคียนทองที่ลำต้นใหญ่มากนะคะ ลำต้นใหญ่มาก นะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เหมือนว่าจะมี2ต้นด้วยนะคะ เหมือนว่าจะมี2ต้นด้วยนะคะ ก็คือ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็ อันไหนที่เราสบายใจนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันไหนที่เราสบายใจทำแล้วสบายใจเราก็ทำนะคะ อันไหนที่เราคิดว่าเราไม่น่าทำเราก็ไม่ทำนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ความ ชอบส่วนตัวนะคะ ก็ ทำได้ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วนะคะก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ มีความสำคัญไม่น้อยเลยนะคะ
ขบวนมด
คือนะคะหินตะเภาทองนะคะ คือหินรูปตะเภาทองนะคะ ที่มีฝ่ามือสีแดงนะคะ ซึ่ง กรมศิลปากรนะคะ ได้มาพิสูจน์ได้มา บอกแล้วว่าฝ่ามือนี้เป็นฝ่ามือของมนุษย์ โบราณนะคะ คือมีอายุมากกว่า 2,500 ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ คือใครที่มาก็จะต้องได้มาลอดนะคะ ตะกี้นี้คือ ที่เห็นนะคะ แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ ที่เห็นแวบๆนะคะ ก็คือใครที่มาที่วัดภูตะเภาทองแห่งนี้จะต้องลอดนะคะ ใต้โขดหินเล็กๆซอกซอยเล็กๆนะคะ ก็คือเชื่อกันว่าถ้าได้ลอดนะคะ เราก็จะมี โชคมีลาภประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะคะ คืออันนี้เป็นความเชื่อนะคะ แต่ว่าน้ำปั่นก็ทำเหมือนกันนะคะ มาก็ทำทุกอย่างอย่างที่เพื่อนบอกนะคะ ก็นี่คือความเชื่อนะคะเพื่อนๆค่ะ คือในวัดภูตะเภาทองแห่งนี้นะคะ ก็ มี หลายๆอย่างนะคะ มีเรื่องราวนะคะ ที่ยังเล่าไม่หมดนะคะ เล่ายังไงก็ยังไม่หมดนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้ ถ้าใครที่แวะไปทางอุดรนะคะ ก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ ว่าจะสวยงามนะคะ อย่างที่ คนอื่นเล่ามาหรือว่าอย่างที่น้ำปั่นเล่ามาหรือเปล่านะคะ ก็สามารถแวะไปนะคะ เที่ยวชมได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็
ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องราวนะคะ เดี๋ยวน้ำปั่นก็จะ ไว้ เขียนไว้ข้างล่างนะคะ หรือว่านำข้อมูลนะคะ มาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านได้เลยนะคะ แล้วก็เข้าไปรับชมได้นะคะ หรือว่ามีความเห็นต่าง หรือว่ามีความคิดเห็น หรือว่าเรื่องราวที่น้ำปั่นเล่ามา หรือเอามาเล่านะคะ ไม่จริงยังไงก็ เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้ คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้น้ำปั่นลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย